สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงจะนำเสนอผ้าทอมือผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือไทยลือ ลายสวยๆคุณลูกค้าขานี่ค่ะ ลายสวยๆแน่นๆเลยคุณลูกค้าดูนี่ค่ะ ทุกลายทุกผืนนะคะ คุณลูกค้าเป็นงานทอมือของกลุ่มแม่บ้านเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นสินค้าไทยสนับสนุนคนไทยนี่ค่ะผ้าฝ้ายแท้ๆยิ่งใส่ยิ่งนุ่มยิ่งสวยนะคะนี่ค่ะ เอามาตัดเป็นเสื้อเป็นแจ็คเก็ตได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะหญิงมีหลายสีวันนี้หญิงจะให้คุณลูกค้าดูนะคะ คุณลูกค้าดูลายสวยๆคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คุณลูกค้าขาหญิงขายเพียงผืนละ890 บาทค่ะคุณลูกค้าขา890 บาทนี่คือหญิงรวมส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะสวยๆคุณลูกค้าขาเอาไปตัด รับรองว่า 1 ผืนนี่นะคะ คุณลูกค้าขา1ผืนคือ 1 เดียว เราเวลาเราเอาไปตัดเอาไปใส่จะไม่ซ้ำกับคนอื่นเลยคุณลูกค้าขานี่ค่ะหญิงจะให้ดูนี่นะคะ ผ้าหนานุ่มคุณลูกค้า นี่ค่ะ ลายเขาแน่นๆเลย สีไม่ตกนะคะ สีสันสดใสนะคะ คุณลูกค้านี่ในส่วนของสีฟ้าฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าดูก่อนนี่ค่ะ และนี่ก็จะเป็นสีแดงออกส้มอิฐค่ะคุณลูกค้า ยังไงคุณลูกค้าโทรมาสั่งกับหญิงนะคะ ที่เบอร์ 093-198-8013 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 087-219-5678 add ID Line หญิงมานะคะ คุณลูกค้าขาที่หญิง yjet168 นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ yingjet168 นะคะ ยังไงโทรมาหาหญิง add ไลน์มาหาหญิงนะคะ หญิงขายทั้งปลีกทั้งส่งค่ะคุณลูกค้าขาในราคาที่คุ้มมากๆ 890 บาท นี่คือรวมส่งเรียบร้อยเคอรี่อย่างด่วนเลยค่ะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ